วันนี้คุณวัดคุณค่าตัวคุณจากอะไรคะจำนวนไลค์จากยอดเพจ instagram หรือ Facebook จำนวนเงินที่คุณหาได้ในแต่ละเดือนเพื่อเอามาซื้อของประดับบารมี หรือว่าเสียงหัวเราะและรอยยิ้มจากคนที่คุณรักรอบตัว โค้ชพบว่าเราหลายๆคนหลงลืม เพราะเรามัวแต่เอาสายตาของคนอื่นมาวัดคุณค่าและความสำเร็จของเรา จนเราลืมที่จะมีความสุขและใช้เวลาดีๆกับคนรอบตัว วันนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มัวหลงลืมแล้วก็ให้ค่ากับปากคนอื่น โค้ชอยากแนะนำให้คุณหันมามองที่รอบตัวค่ะ ว่าวันนี้คุณได้ใช้เวลากับคนที่คุณรักบ้างหรือเปล่า นานแค่ไหนแล้วที่คุณไม่ได้ทานอาหารเย็นร่วมกันพร้อมหน้ากับครอบครัว โค้ชเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่โค้ชเคยหลงลืม และเอาสายตาของคนอื่นมาวัดความสำเร็จของตัวเอง จนทำให้โค้ชไม่มีความสุข แต่วันนี้โค้ชรู้ดีค่ะว่าคุณค่าของโค้ชก็คือรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ความรู้สึกขอบคุณ ความรู้สึกมีความสุขได้ด้วยตัวเอง วันนี้โค้ชอยากออกมาแบ่งปัน และอยากให้ทุกคนได้รับความสุขแบบเดียวกับโค้ชค่ะ อย่าลืมนะคะ คุณค่าของตัวคุณนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความสุขของคุณ และความสุขที่คุณส่งมอบให้กับคนรอบตัวของคุณค่ะ เริ่มต้นส่งมอบคุณค่าดีๆง่ายๆ ให้คนใกล้ตัวของคุณนะคะ วันนี้โค้ชไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย